สวัสดีครับ วันนี้บุญใหญ่ บุญใหญ่ เก็บไปเลย เก็บไปเลยนี่นั่นทางในผลทางในก็มี เออทางในก็มีทางในก็มี มีหมดเลยอยู่นี่หาเอา วันนี้เราจะมาถวายผ้าไตร ถวายผ้าไตร สวัสดีครับสวัสดีครับ ปู่สั่งให้ ศิลปินทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ บอสโจกับเสี่ยนนท์มา ถวายผ้าไตร ถวายสังฆทาน นะครับ วัดแรกวันนี้อยู่ที่ วัดป่ากูแก้วมิ่งมงคลนะครับ วัดป่ากูแก้วมิ่งมงคล อ่าครบยังครบยังมาเลย ครบยัง กะ ยะซ่ายะซ่ามันหลายวัดเท่าเลยละยะซ่า หมู่นั่นก็มีแมนเมดเลยอยู่นั่นก็แมนเมดเนี่ย อันนี้เทียนใส่สิบสิบ
เทียนห้าคู่
เออจานจานอยู่ทางนี้จานอยู่ทางนี้
บ่ได้มาโดนพระอาจารย์สอน
อืมมันถึงเวลามันถึงเวลา มันถึงเวลา ถึงเวลา อืม มีสามตายแล้ว <laughs>
ไปบอกไปบอกมันนั่นมันบ่รอด มาตอนนี้แล้ว
มันมันเขาก็สิมารักษามันง่อมแล้ว เขาก็สิมาแลนหาผมก็บอกตะโดนแล้ว
วันนี้เมื่อย ตอนนั้นติดตายยังสามเมื่อ แต่ อาตีมันบอกมาหา
อาตี
เออไปเอกมาล่ำนะ
โอ
ก็เลยบอกมันน่ะอาตีเอ้ยเราไปอยู่วัด
้ ครับ เอาเอาใส่ใส่ใส่ซ่องใส่ซ่องใส่ขันนั่นแหละ เดี๋ยวให้นนท์มาพร้อมกันให้มันคนละขันแบ่งคนละขันมันมาพร้อมกัน
มากล่องกัน
อาจารย์ สุขภาพร่างพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์บ่ครับ
โอ้ บ่บ่เข้าทาบ่ได้โต มันจะพาหัวใจมาบ่
อื
เอออาการมีแต่ประคับประคองกัน
ม
มันจะพาตาหัวใจมา
ทางอาจารย์หัวใจ
พาไหลพา เด็กหมายพาเป็นซี่เส้นนะ
อื
วันนี้มันผลข้างเคียงมันหลายๆ
ม
เฮ็ดให้มันเหนื่อยง่ายน่ะนะ เหนื่อยง่ายบัดนี้เวลา ไปถูกควนถูกควนเทียนบ่ได้เลยหายใจบ่ออก
บ่ยากถึงแล้วถึงแล้วมันมีทั้งเบิดสิบแปดร่วมกัน
มันต้อง
อันนี้หก
อันนี้เหรอ
อาจารย์สัญญาอาจารย์สัญญามาคือกันอยู่
มีแบบกัน
เพราะแม่นมันมีอันนี้สิบสองอันนั้นสิบสองอันนี้หก
เดี๋ยวก่อนเขียนชื่อกันก่อนว่าจะ
เอา มันต้องมีอันนี้น้ำบ่แม่นบอกเอามานำนี่ แล้วก็ไปเอาลังยางมาอีกอันหนึ่ง
บ่แม่นมันมีทั้งเบิดอะ
แม่นบ่
พูดอันนี้เอาไหนมา
ถามอาจารย์
รวมกันแล้วมันเป็นสิบแปด
บ่แม่นก็นี่แหละคนละอันนี่แหละนี่แหละเออจังซี่ล่ะ
เอาเลย
เอา
โอ้
ก็เฮ็ดคนละคนเนาะ
เด็ก
ขออนุญาตหยิบหน้าเหมือนได้เจ้าค่ะ
นะ
เอาบ่ <laughs>
ก็ถูกต้องนะเฮ็ดกับคนละคนละชุดเด้ให้มีให้มีทับกัน
อ๋อเข้าใจว่าแบบนี้แล้วก็อันนี้
เขียน เขียนชื่อ วันเดือนปีเกิดใส่นี่ให้อาจารย์สวดให้นี่เขียนชื่อเจ้าของนี่
เออ
เขียนปากกา
ประกาศ
เพื่อตัวนี้เป็นว่า
ปากกาที่บ่ดี เรามี
สิไปเฮ็ดอันเก้าวัดก็สิไปจุดร่วมพระธาตุเก้าชั้นพุ่นล่ะ
นั่งแบบนี้นั่งแบบนี้
หมอแรงเขาเหรอ
ครับของแพงนี่ล่ะ
นั่งแบบนี้
เขียนไป แล้วก็มันสิได้
มันบอกมันหนัก
ปากกามีบ่ล่ะ
เนี่ยค่ะ
เออ
ยายคิว
แต่
สวัสดีครับแม่หรือยัง
อืม
สวัสดีครับพี่ยัง สวัสดีครับ
ตั้งแต่โควิดซาๆมาก็ได้ออกงานกัน
โอ้บอกไปว่าสิแปะไว้
เขาบ่ได้หยุดเด้อาจารย์บ่ได้หยุดจักเที่ย
บ่ได้หยุดนี่บ่ได้หยุดนี่มื้อสองมื้อสามมื้อ
เออ เออเอาดี
หมู่อื่นหยุดหมดหมู่นี่ไลฟ์สดอย่างเดียว
เออเอาดี
ครับเทิงไลฟ์สดเทิงเดินสาย
อืม
บ่ได้มีงานให้เฮ็ดพร้อม
ว่าเออว่าโควิดมันก็อยู่จังไดน้องาน
อืม
ล้มเลิกเบิดเลย
อืม
บ่บ่บ่แม่นแต่คณะหมอลำเลย พระก็กระทบกัน
พระ พระก็คือกัน
กิจกิจนิมนต์พระแล้วไปก็ได้ล้มเลิกกัน
อืม
เออผลกระทบโควิดนั่นเนาะ
มื้อนี้ก็ ก็เนื่องจากว่ามันสิเป็นวันเกิดเขา ผมก็เลยบอกว่ามาเฮ็ดบุญใหญ่ บุญใหญ่คือถวายผ้าซะเพราะว่าสองคนนี่ก็ลงลงลงหุ้นนำกัน
แต่ว่า
อ่าผู้นี้เป็นหมอลำผู้นั้นเป็นเครื่องเสียงใหม่ออกใหม่เลย เสี่ยนนท์ชัยภูมิหมู่รถแห่ช่อช้างมิวสิกนั่นล่ะอยู่ชัยภูมิอะ
อ๋อ ครับ
ก็เลยมา
รถแห่ใหญ่เลยตอนนี้
รถแห่ใหญ่มาอยู่นี่ล่ะ มาเล่นงานนั่น
ครอบครัวกันครับ
ครับ รถแห่มาอยู่เนาะ
ครับรถเฮียนี่ขายให้นี่
ขายทางนี้บัดนี้ก็
พอขายแล้วก็เลยมา มาลึงกันที่ก็เลยแบบนี้มาเฮ็ดเคียงเสียงวงใหญ่แบบนี้ครับ
เออ
เออ
เปลี่ยนแนว
ก็เลยว่าเปลี่ยน
ผู้หนึ่งบ่ทันได้เคยมีรถแห่ผู้หนึ่งบ่ทันได้เคยมีเคียงเสียงใหญ่
เปลี่ยนแนวให้มา ให้มาเฮ็ดมาบริหารซอยกัน
ครับ ครับ
อืม
แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนำ
ครับ
เออผู้มีประสบการณ์ด้านหนึ่งผู้นี้มีด้านหนึ่ง
ยามมาทางนี้ลูกยามมาทางนี้ตรงๆทางนั้นก็ยามมาทางตรงๆนำกันยามมาอีก
เทียนใส่ดีไหม
ก็เธอมา
ยับเข้ามา
เทียนคือบ่เทียนใส่
เอ้ย
ยับเข้ามา
เทียนเอามาเอาเทียนมา
เออเทียนอยู่หั่นน่ะมา
จะได้เขียนที่ไป
บัดนี้ไปเฮ็ดวัดต่อไปก็พากันเฮ็ดจั่งซี้เด้อเตรียมพร้อมเด้อทุกอย่างให้มันได้แล้วให้มันได้ไวๆ
โอ้ อ่า
เออ
เอออย่างนี้จะเอาเอาไม้มาหน่อยก็ได้
มัน
เห็นน้อยก็ได้ก็ได้แกะมันซิด
มันเฮ็ดบุญ
เออ
หาคู่
กะมานี่กะมีแต่แต่บอกว่าให้เปิดจั่งซี้อย่างเดียว
เออนั่นละนั่นละซิดเดียวได้นั่น
ช่วยเฮ็ดเนาะ
อันใดมันสู้บุญบ่ได้
แม่น
ที่เดียว
เปิดทางบุญอย่างเดียว
เอาพวกอาจารย์อาจารย์มาหอห้องไป
อืม นี่แหละ
คนมีบุญโตเอ้ย
อันนี้เอาไว้
คนมีบุญกับคนบ่มีบุญมันต่างกันได้โต
อันนี้ไว้ อาจารย์อันนี้
คนเฮ็ดทำธุรกิจตัวเดียวกัน
อืม
พวกหนึ่งมีบุญ
อืม
กลุ่มนี้บ่มีบุญ
อืม
แต่เจอสภาวะเศรษฐกิจแบบเดียวกัน พวกมีบุญไปได้รอดสบาย
อืม
พวกบ่มีบุญจอดอยู่กับที่
นั่น
นี่นี่บุญมันสิหมุนแบบนั้น
นั่น
เออที่ว่าพากันไปไสก็สร้างอย่าขาดเรื่องบุญเรื่องทาน
อืม
นี่ถือพากันถือเป็นหลักโลดเฮ็ดเล็กเฮ็ดน้อยเฮ็ดไปลูกเฮ็ดไป
นี่ นะครับ
สะสมไป เราบ่จำเป็นต้องว่าเฮ็ดหลายๆใหญ่ๆ
นั่น อืม
เออเราสะสมไปเล็กๆน้อยๆไป เออบุญอยู่วัดก็ได้ สำคัญบุญอยู่บ้านเด้อล่ะเด้อ เออบุญอยู่บ้านพระสององค์อยู่บ้านอย่าพากันกินเด็ดขาด
อืม อืมพระสององค์มามานำกันนั่นพระสององค์ <laughs> พอบ่มาซ้ำ
เออพระสององค์อยู่บ้าน เออห้ามกินพระสององค์ เออ
พ่อพ่อกำลังเฮ็ดนั่นล่ะเครื่อง
เออ
กำลังเฮ็ดเครื่องเสียง
เสียงนั่นล่ะ ครับ
พากันฉลาดเอาบุญก่อนจะไปเอาบุญอยู่วัดเอาบุญอยู่บ้านซะก่อนพระสององค์นี่สำคัญที่สุดแต่ผู้ใดได้เอาบุญกับพระสององค์นี่ชีวิตบ่ตกต่ำจักเทื่อ
อืม อืม คือ
เออ นั่นล่ะมีแต่เจริญรุ่งเรือง
อืม
คนเฮาบ่บ่เข้าใจส่วนมากแล้วมักสิมุ่งว่าเอาบุญกับพระอยู่วัดอย่างเดียว
อืม
ปล่อยปละละเลย แนวดีๆสิ่งที่เป็นมงคลอยู่บ้าน เฒ่าสองเฒ่าปล่อยนั่งเฝ้ากันอยู่ซื่อๆนั่นละบุญอยู่หม้องนั้นลูก เอากับพ่อกับแม่ซะก่อนเด้อเด้อ ผู้ใดมีพ่อมีแม่อยู่นี่ถือว่าบุญหลาย เอาตัวนี้ซะก่อน ความเจริญของลูกของเต้าขึ้นอยู่กับพ่อกับแม่ เฮ็ดอยู่กับพ่อกับแม่ ถ้าพ่อแม่อยู่ดีกินดีสำบาย ชีวิตของลูกคนนั้นก็เจริญรุ่งเรือง ตรงกันข้ามผู้ใดก็ปล่อยให้พ่อแม่เจ้าของลำบากลำบนแต่เจ้าของยังมาถือสนุกสนานอยู่ข้างนอกทำบุญทั่วไปทำกับคนอื่นทำได้ตลอดแต่ทำกับพ่อกับแม่ทำบ่ได้ นี่นี่ส่วนมากอาจารย์เห็นแบบนั้นหลาย เออเวลาทำกับคนอื่นนี่ทุ่มได้เต็มที่ทำได้เต็มที่ แต่กับพ่อกับแม่ ปล่อยปละละเลยนี่แปลกนี่ลูกมันแปลกอยู่หม่องนี้ล่ะเออพวกนี้มันบุญมันสิบ่ได้ เวลากรรมมัน มาให้ผลมันสิตกหนักเลยเด้โต หนักเลย แต่ถ้าเฮามีบุญหนุนอยู่ตลอดเวลาบุญกับพ่อกับแม่เฮาอยู่ตลอดเวลาที่ไปไสมาไสก็สร้าง คำเว้าของพ่อกับแม่นี่ประเสริฐที่สุดลูก คันพ่อแม่ได้อวยพรให้โชคดีนี่โชคดีตลอด
อืม
เออนั่นแหละคำเว้าของพ่อกับแม่ ดังนั้นอะไรก็สร้างเอากับพ่อกับแม่แล้วจังค่อยไปเอากับข้างนอกจังค่อยไปวัดไปว่า ทำกับพระสงฆ์ร้อยล้านพันล้านก็สร้าง ลืมพ่อกับแม่ผู้อยู่บ้าน บุญบ่เกิด บาดนั้นสิไปไสมาไสสิออกจากบ้านจากซองกันตัวฉลาดนั่นล่ะ เอาบุญกับพ่อกับแม่ กันพ่อแม่เพิ่นได้อวยพรให้ในมื้อนั้นชีวิตมีแต่ได้กับได้ เออสำคัญพ่อกับแม่สำคัญ เมื่อวานมาเจ้าหนึ่ง ชีวิตมีแต่อุปสรรคเพิ่นว่าเออบัดอาจารย์เริ่มเบิ่งแล้วก็เลยว่าเออมันก็มีแต่อุปสรรคนั่นล่ะนี่
อืม
เออกรรมนี่ตัวมันทำกับพ่อไว้หลายกรรมวาจามันหลาย แกยังไปว่าแม่นอีหลีอาจารย์ คำเว้าแกกับพ่อนี่มันบ่ลงรอยกันเลยเออมีแต่ขัดกันอยู่ตลอด บัดนี้ผู้เป็นลูกมันก็เลยทำกรรมทางวาจากับพ่อไม่เสียหาย แต่เมื่อวานอาจารย์ทักท้วงให้แกสำนึกได้แล้วล่ะ สำนึกได้เลยกลับไปขอขมาพ่อแล้ว นี่มันสำคัญ เอาก็ถวายทาน
อายับมาพี่ยับมาไกลๆอาจารย์พาวาเลย
ถามกัน เออ
ปกปิดภาพของเอง
อ่ายกยก
อืม
มาหมดทุกคนไป
น้ำน้ำได้หรือมั้งน้ำ
เป็นผมจะขึ้นขึ้นเป็นผม
มาถวายทานกันก่อนเด้อมาถวายเอาบุญซะก่อนบัด
เอา เอายกขึ้นพากันยกขึ้นแล้ว
เออยกขึ้น
เดี๋ยวเป็นเดี๋ยวอาจารย์จะพาว่าดอก
เออยก ว่านะโมพร้อมกันสามจบนะ
ยกขันออกมาเนี่ยนนยกขันออกมาขึ้นทำ ยกขันขาขึ้น อ๋อคารวะ คารวะต้องมีขันห้า
เออเอามารถ
ขึ้นไปได้ขึ้นไปไว้แกนมันนี่โทรศัพท์พี่โจน
เอากล่าวนะโมสามจบพร้อมกัน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิ มะยังพันเต
มะยังภันเต
บังสกุระ
บังสุกุระ
จิวรานิ
จีวรานิ
สัปปริวรานิ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
บังสกุระ
บังสุกุระ
จิวรานิ
จีวรานิ
สัปปริวรานิ
สะปะริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากันเจวะ
อัมหากันเจวะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทินันจา
อาทินันจา
ยาตกานัง
ยาตกานัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้าบังสกุล
ผ้าบังสุกุล
เครื่องไทยทาน
เครื่องไทยทาน
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
ถวายแด่พระสงฆ์
ถวายแด่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์จงรับ
ขอพระสงฆ์จงรับ
ผ้าบังสกุล
ผ้าบังสุกุล
เครื่องไทยทาน
เครื่องไทยทาน
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
เพื่อเป็นประโยชน์
เพื่อเป็นประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
แก่ข้าพเจ้า
แก่ข้าพเจ้า
แก่ญาติของข้าพเจ้า
แก่ญาติของข้าพเจ้า
มีมารดาบิดา
มีมารดาบิดา
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าต
ปิยชนทั้งหลาย ที่ล่วงลับไปแล้ว อีกส่วนหนึ่ง ข้าพเจ้า ขออุทิศ บุญกุศลนี้ ไปให้แก่ เทวดาทั้งหลาย ครูบาอาจารย์ ผู้มีพระคุณ ต่อข้าพเจ้า ตลอดจน เจ้ากรรมนายเวร ที่ข้าพเจ้า ได้ล่วงเกินเอาไว้ ขอท่านทั้งหลาย จงโมทนา ในส่วนกุศลนี้ พึงได้รับ
วันนี้ บอสโจกับเสี่ยนนท์
ความสุข
ถวายผ้าไตรชุดแรกที่วัดป่ากู่แก้วเมี่ยงมงคล
เช่นเดียว กับข้าพเจ้า
วัดพระอาจารย์กร
ณการบัดนี้
ซึ่งเป็นวัด
ด้วยเทอ
พระเกจิกำลังบูรณะกำลังสร้าง
ญ อยากให้ว่า
ยกถวายเลยนนท์ยกถวาย เนื่องในวันเกิดเนื่องในวันเกิดจะถึงนี้
ช่วงวันเกิด วันเกิดไป
วันเกิดผมครับผมวันเกิดยี่สิบเก้าครับ
วันเกิดโจเนี่ย
อืม วันเกิดยี่สิบเก้า
โอ้ผมเกิดสามสิบครับผมเกิดสามสิบมิถุนาก็เลยทำบุญไว้ก่อน
เนี่ย
อ่าดีแล้ว โอ้ เก่ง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  เออเก่งหน่อยรู้จักเอาบุญด้วยกันเนี่ยเออ เออรู้จักเอาบุญ หาปากันหาน้ำมาอยากน้ำ
ต้องถึงเลย
แผ่เมตตาดึงบารมีซอยเขาอาจารย์กำลังงานใหญ่กำลังสิเกิดอันนี้ก็
ได้ที่ดอกสำเร็จสำเร็จ
ลงทุนลงทุนหลายล้านเนี่ยเสี่ยนนท์เนี่ยก็เฮ็ดเครื่องเสียงมา
ตั้งตาบุญตั้งตาสำเร็จตั้งใจ
มา
อ่ะรับน้ำรับพรเด้อ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโน จัตตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง นะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะนะโมนิมิตานังนะโมมุตติยามุตตาเตสังฆาติเตนะตาติเตนะตาติสัพพตาสัมปติภาเวนะโหตุโวพรหมังนะเทวาสัพเพ
พระอาจารย์กรท่านเป็น ลูกศิษย์ของหลวงปู่สวง อยู่ที่วัดป่ากู่แก้วเมี่ยงมงคลอำเภอบ้านไผ่
ยักขาปรายันติพมาจะมาตาอาภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญ
วันนี้เปิดบุญ
มหาลาโภโชคโสนิติสัมปติพุทธมหาวิโมพุทธายะวิรัติโยจักโกมายัง
ให้กับ งานคล้ายวันเกิดของหนุ่มโจ
วิรัหิงสาวิรทาสีวิรทาสารวิรัติโยพุทธจักมานิมามาพุทธโสมาโหมสัมปติจามิ
และก็เสี่ยนนท์ ปู่สั่งให้ทำถวายผ้าไตรบังสุกุลเก้าวัดวันนี้
ปาปา
วัดนี้เป็นวัดแรก
ด้วยพุทธบารมีธรรมบารมีสังฆบารมีขอความร่ำรวยมั่งคั่งมั่งมีความโชคดีความเจริญ
ขอทุกท่านอนุโมทนาสาธุบุญ ไปด้วยกันนะครับ
เงินทองไหลมาเทมามากมายไม่ลาไม่ขาดสายจงบังเกิดมีแก่ท่านทั้งหลายนับบัดนี้และตลอดไปทุกประการเทอญ
สาธุ
สาธุสมบัตินะ สมบุญสมทาน